ตอนขึ้นนี่แล้วขี่คออย่างเดียวครับ นั่น เดินไม่ไหวแล้ว ผู้ลางคน
คนนั้นเหรอเพื่อนพ่อรุ่นน้อง
ลูกเขย เอาอยู่ได้ ไปถึงบ้านพี่ ลูกสาว ครับครับ
นี่เมียอินคิม
สวัสดีค่ะ
How are you?
<laughs> คอยซื้อ คอยซื้อว่า
ใครอยากเล่นน้ำกับช้างมั่งจ๊ะ
คอยซื้อว่า นี่
โอ้ ร้านร้านร้านเนี่ย
นู่น อันตีไม้ อันนี้อันตีไม้อย่าไปอันตีไม้
อันตี้ถ่ายรูปก่อนลูก
ที่ไหนก็ได้
ไม้ดู
เดี๋ยวค่อยพูดเอาไม่เป็นไร
โอ้มาเจอที่เล่นน้ำถูกใจแล้ว
เดี๋ยวไปนั่งข้างบนนั่งข้างบน
ไม่เอาทั้งวันเลย
โอ้ยมี elephant ด้วย
กินทั้งวัน
ทะเลอยู่ไรอยู่ไรทะเลอยู่ไรเฮีย โอ้ยแสดงว่าชอบมาก
Change.
เจอแล้วเจอแล้ว เจอที่เที่ยวที่ชอบแล้ว ยืนตรงๆกุมยืนตรงๆหันหน้ามาหายาย ว้าว
น้องจะทำอะไรครับป้าบุ๊ก
น้องจะเล่นน้ำคุณพาจะเล่นปะ
เอาเดินดีๆเดินดีๆครับ
ป้าบุ๊กครับน้องจะทำอะไรครับ
น้องทำอะไรอยู่ลูกคุณถามว่าน้องทำอะไรอยู่
น้องจะเปลี่ยนชุดเล่นน้ำเหรอ
ต้องครับ
พี่กุมภาก็ใส่ชุดนั้นแหละเล่นลูกยายเอาชุดมาเปลี่ยนให้อยู่
ว่าคุมจะไอ้นี่ไหมกุมภาบอกว่าจะใส่ชุดนั้นเล่นแต่เอาชุดมาเปลี่ยน
แม่ว่ายังไงบ้างลูก แม่บอกว่าใส่ได้ค่ะแล้วถามป้าอีก ถ้าป้าบอกไม่ได้ล่ะ
มันจะ
ว้า
ใช่ไงมันจะสับสนไงลูกแม่บอกแล้วก็เอาตามแม่นั่นแหละ